พี่ดูทีวีเห็นมันออกทุกช่องเลย
ใช่ค่ะ
ทำไมได้ไปบวกกับ เขาเรียกว่าอะไรปลัดอะทำไมกล้า
อืมอุ๊ยออกได้เหรอ อ่า
ก็ก็มันออกทีวีไปแล้วไง
คือ คือหนูหนูไม่ได้จะบวก
มันจะออกมาได้ยังไงก็มันออกข่าวทุกช่อง ถูกไหม
อ่า
เออที่เราได้ไป
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะว่าพาดพิงอีกเดี๋ยวหนูจะโดนหมาอีกพี่เดี๋ยวหนูจะโดนหมาอีก
มีปากมีเสียง อืมโดนอีก อืม สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยครับผมเจ้าขุนทองหุยฮาหุยฮาครับตอนนี้อยู่กับรายการเคลียร์ทุกคำถามตอบทุกประเด็น ปกติทุกคนจะเห็นผมทำรายการกินนะครับก็คือขุนพากินแต่วันนี้เป็น มาทำเป็นเทปพิเศษเรื่อยๆแล้วก็มีแขกรับเชิญโอ้โหโด่งดังมากนะครับแขกรับเชิญคนนี้ผมเห็นออกทีวีแทบทุกช่อง เขาเป็นสอทอแต่ผมก็ไม่รู้จักอะสอทอมันคืออะไรไม่เข้าใจเดี๋ยวเราไปเจอแขกรับเชิญกันเลยครับ
สวัสดีค่ะชื่อทศพล ธุสาวันนะคะเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสำโรงอยู่ที่อุบลค่ะ
ปกติคนพื้นเพก็อยู่อุบลเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะอยู่อุบลแม่แม่คนสุรินทร์ค่ะ
อ้าวแต่ อ่าแม่คนสุรินทร์
ใช่ค่ะพ่อคนอุบล
พ่อ อ่า
ก็ไปมาหาสู่กันอ่าไปมาอ่าไปอุบลบ้างสุรินทร์บ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่าไปไปมามาเนาะ
ใช่ค่ะไปไปมามา
ก็ก็เลยนัดง่ายไงเมื่อก่อนทำอะไรเมื่อก่อน
เมื่อก่อนก็ขายเครื่องสำอางค่ะ
ถามการศึกษาได้ไหม
ได้ค่ะ
เราเราจบอะไร
อ่าปริญญาตรี บัญชีค่ะ
สาขาบัญชี
ใช่ค่ะ
อ่ามหาลัยสถาบัน
อืม อ่าราชราชภัฏค่ะ
ราชภัฏศรีสะเกษ
ราชภัฏอุบลอุบลค่ะ
อ๋ออุบลราช
ใช่ค่ะ
ไปศรีสะเกษซะละ
รา ราชภัฏอุบล
อ่าราชภัฏอุบลจบจากราชภัฏอุบลอืม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ก่อนที่จะมาทำงานเนี่ยเราก็ขายครีม
ใช่ค่ะขายเครื่องสำอาง
ขายยังไงลองเล่าให้ฟังหน่อย spoil หน่อยที่
อ่าตอนนั้นก็ขายเครื่องสำอางซื้อมาขายไปค่ะอืมซื้อมา
อืม ซื้อมาขายไปแบบไหนแบบพิมพ์รีพายแบบ
ใช่ใช่ค่ะ
ขายออนไลน์ไหมหรือว่ายังไง
ขายออนไลน์ด้วยหน้าร้านด้วย
อ่าขายในออนไลน์ด้วยหน้าร้านด้วยเป็นแบรนด์ตัวเองไหม
ใช่ค่ะ ไม่ไม่ค่ะเป็นอ่าซื้อมาขายไปแบรนด์คนอื่นด้วย
อืม อ๋อแบรนด์คนอื่นด้วยขออนุญาตกินน้ำก่อนคอแห้ง
ใช่ ใช่
อร่อยมากเลยเนี่ย ขอบคุณสถานที่ด้วยนะเดี๋ยวเขาว่าไม่พูดให้
อ่ะ
ร้านโมเซินมาถ่ายสองครั้งแล้วไม่ได้พูดเขาจะด่าเอานี่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเช็คอินให้เลย
อืม
จริงเดี๋ยวเช็คอินให้เลยทำไมอาหารมาช้าจังวะ
<laughs>
เอาอาหารมาได้แล้วน้อง
อืม
โอ้มาพอดีเลย อืม
อาหารมาแล้ว
นี่น่ากินมากๆเลย
อื
อันนี้สั่งให้เขาเรียกว่า
ม
อะไรมะพร้าวมะพร้าวอะไรเนี่ยเรียกไม่ถูก
ห่อหมกหรือเปล่า
เออเออห่อหมกมะพร้าว
ห่อหมกมะพร้าวอ่อน
มันเป็นรายการกิน
นี้ตำถั่วหมูกรอบ
ไอเนี้ย ไอเนี้ยมาแล้วมาสัมมาสัมภาษณ์คนที่เป็นแบบเล่นการเมืองรายการกูเลยเครียดไปเลยทีเนี้ย ปกติพี่จะฮากว่านี้นะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะพยายามพูดให้เฮฮาเพราะส่วนตัวก็เป็นคนเฮฮาอยู่แล้ว
เอฟ ซี กูเครียดเลย
จะจะเป็นเฮฮาอยู่แล้ว
ไอ้ที่กูตกลงกับมึงก็ให้มึงมาเสิร์ฟทีละอย่างทีละอย่างไงตาล
รวดเดียวจบ
มึงมารวดเดียวจบเลย นี่กูไม่เอาออกนะกูเอาไว้หมดเลยเนี่ยไอ้ตรงที่ หลุดๆเนี่ย บอกว่าเวลาสัมภาษณ์อยู่เออมาทีละอย่างเองจะได้ออกกล้องบ่อยๆไม่ ปัจจุบันนี่โสดไหม
โสดค่ะ
ไม่ไม่มีไม่มีคนคบ
ไม่มีค่ะ ส่วนมากเล็ก
เล่นมุกหน่อยสิ
อ่ะ
<laughs> หรือไม่คบใคร อืม
อ๋อส่วนมากก็ คบแต่จะเป็นอายุที่สูงสูงหน่อยเพราะว่าเรา
เอาคนมีอายุ
ใช่เรา
พี่ก็คบเมื่อก่อนอะคบเด็กน้อย เปลือง ตั้งแต่มาเดินกับตากล้องอะ
<laughs> เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
สบาย นี่มาเดินกับพี่แมวตากล้องเดี๋ยวขึ้นรูปพี่แมวตริ้งตรงนี้ให้เขาจะได้รู้ว่าเป็นใคร
เออ ได้ เหมือนเหมือนกันเลย
ตั้งแต่เดินแกเนี่ยไม่เคยจ่ายเงินเลยเนี่ยวันนี้แกก็จ่าย
อ่า
ตากล้องใจดีมาก
โอเค ใช่
เธอก็ไม่หัวเราะ ด่ากูเข้ามาในกล้องเลยพี่แมวกูสาดเซลอ่ะ <laughs> อ่าโอเค
ฮ่าฮ่าฮ่า
ตอนที่เห็นพี่เห็นออกข่าวเอาง่ายๆเราพี่เจอในสื่อนี่แหละพี่เห็นว่าสอทอเนี่ยที่เราได้เข้ามาทำงานเป็นสอทอในหน่วยงานเนี่ยพี่ไม่รู้นะแต่ว่าพี่เคยเห็นอบต มันจะมีแต่ญาติพี่น้อง
อ่า
พูดได้นะ
ได้ได้ได้
อันนี้พูดจริงแบบส่วนใหญ่มันก็มีแต่กันเองทำอะนามสกุลเหมือนกัน
อืม
โอ้กูพูดไปกูโดนทัวร์ลงไหมวะ
ไม่ลงหรอกค่ะพูดเลยใช่
ไม่ลงเนาะ ทำไมเริ่มกลัวแล้วเนี่ย ไม่คือหน่วยงานราชการบางที่ท้องถิ่นอะไรเงี้ยบางครั้งมันนามสกุลเหมือนกันจริงๆไงเป็นญาติเป็นหลานเป็นอะไรเงี้ยแล้วที่เราได้ไปทำสอทอนี่คือคือมันเป็นแรงผลักดันจากคุณพ่อไหม
อืม
กลัวกลัวกลัวจะถามแรงเอาเอาตรงๆเลยเนาะคือ พ่อยัดเข้าไปทำงานไหม
อ๋อส่วนพ่อยัดไหมไม่ค่ะเป็น
อ่าเล่าเล่าเล่ามาเล่ามา
อ่ามี มีใจที่อาสาที่จะทำ
ใครแนะนำหรือยังไงแบบไหน
ใครแนะนำเอาเอาจริงๆเลยนะเรา
อ่าเล่ามาอืม
อ่าเอาจริงๆเลยเนาะตอนนั้นอ่ะขายเครื่องสำอางเราก็คิดว่า
กินข้าวได้อ่าเล่าด้วยกินด้วยมา
ได้ได้
มา
ตอนนั้นอ่ะขายขายเครื่องสำอางแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำยังไงเราจะให้คนรู้จักเรา
อืม
แล้วก็ทำยังไงจะให้คนรู้จักเราไปทั่วๆสำโรงก็ได้ไม่ต้องทั่วแบบยังไม่ทั่วประเทศทั่วโลกก็ได้ทั่วสำโรงก่อนเพราะเราจะได้ขายของ
อืม อืม
ก็เลยตอนนั้นก็มีพอดีปีหกสี่มีเลือกตั้งพอดี
อืม
ก็เลยว่าอุ๊ยถ้าเลือกตั้งนี่ฉันต้องได้ติดป้ายเออฉันจะติดป้ายทุกแยกทุกหมู่บ้านทุกสี่แยก
อืม
แล้วฉันจะดังฉันจะได้ขายของ
อืม
เออนี่จุดคือนี่คือจุดเริ่มต้นเลยคือแบบแล้วก็ ปรากฏว่าเราก็ไปลงแล้วเราก็ติดป้ายจริงๆเราก็ดังจริงๆแต่ว่าจุดเปลี่ยนก็คือเราลงไปดูผู้ป่วย
อืม
ผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยสูงอายุเด็กที่ไม่มีญาติเด็กที่ไม่มีใครดูแลเด็กที่ไม่มีไม่ได้รับการศึกษาแล้วก็มีปัญหาอีกหลายๆอย่าง
อ่า
เราเลยเอามานอนคิดว่าเราทำเล่นไม่ได้แล้ว
สอทอเนี่ยคืออะไร
สทคือ
ไม่เข้าใจเล่าเล่าให้ เอฟ ซี ฟังหน่อย
ได้ครับคือสมาชิกสภาเทศบาลเป็นการเมืองท้องถิ่น
อืม
ใช่ค่ะเป็นเป็นการเมืองท้องถิ่น
อืม
ซึ่งก็ได้รับงบจากอ่ารัฐบาลมาเหมือนกันซึ่งเราก็ต้องเอางบตัวนี้มาพัฒนาใน อ่าท้องถิ่นของเรา
อืม
อืมใช่ค่ะ เราก็ต้องทำให้มันดีอะเนาะพี่อืม
อืมประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วคิดยังไงกับ การเมืองอะ ปัจจุบันเนี้ย
คิดยังไงกับการเมืองปัจจุบันนี้หรอ
ก็ที่มีซื้อเสียงซื้ออะไรไง
การซื้อเสียงเหรอพี่
อืม
ก็คิดว่าเราต้องมาคิดให้มันเยอะๆแล้วล่ะค่ะว่าการซื้อเสียงนี้มัน มันดีมันมีประโยชน์ต่อลูกหลานของเราต่อไปไหมไม่ไม่ไม่ใช่บ้านเมืองหรอกค่ะพี่ว่ามันเป็นลูกหลานเพราะว่า อีกหน่อยคนเราก็ แก่ไปเรื่อยแล้วก็มีลูกมีหลานไปเรื่อยแล้วอนาคตของลูกหลานเราเราก็ต้องคิดให้ดีว่าคุ้มไหม
อ่า อ่า
แต่ถ้าแต่ถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะพี่หนูอยากให้มันมีตำแหน่งประมูล
ยังไง
ตำแหน่งประมูล
ตำแหน่งประมูลคืออะไรวะ
เคยเคยได้ยินไหม อ่ะเดี๋ยวหนูจะพูดให้ฟัง
เออพูดมาตำแหน่งประมูล
ถ้าถ้าเกิดมันหนีไม่ได้จริงๆนะเกี่ยวกับการซื้อเสียงเนี่ยหนูจะให้ตำแหน่งประมูลเลยค่ะสมมุติเขตหนึ่งมีหกคน
อืม อ่า
ประมูลเลยค่ะสามคน
อืม
มีมีมีใครจะประมูลบ้างสามคน
อ่า
อ่าแล้วถ้าถ้าสมมุติคนประมูลสิบคน
อืม
ใครให้เยอะหนึ่งสองสามเอาประมูลแล้วก็เอาเงินเอาเอาเงินเข้ารัฐไปเลยค่ะ อืม
อ๋อ
ใครประมูลได้หนึ่งสองสาม ก็เอาเงินเข้ารัฐไปแล้วอีกสามคนเผื่อไว้ให้ชาวบ้านเลือก
อ๋อเข้าเข้าใจแล้ว เหมือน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 ทองเหมือนเหมือนประมูลเหมือนประมูลอ่า
ถูกต้อง สินค้าอะไรใช่ไหม
ของเก่าสินค้าอะไรเงี้ย
ถูกต้อง
อืมใครประมูลได้เยอะสุดก็ได้สินค้านั้นไป
ถูกต้องค่ะเออ
อืมเอออย่างนี้เออดีว่ะ
ใช่เพราะ
ไอ้นี่ไอ้นี่มันเป็นนโยบายใครหรือคิดเอง
คิดเองค่ะเพราะว่า
เฮ้ยดีดีดี
หนูหนูมีความคิดว่า
อืม
ในเมื่อเราหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว
อืม
เราก็เอาเงินเขาแหละมาจ่ายมาจ่ายเงินเดือนเขาเองเออมันก็สูสีอยู่นะ
อืม เออเฮ้ยดี
อืม ใช่พี่หนูหนูก็เลยไปนอนคิดว่าเออตัวนี้ดีถ้าถ้าหนูมีโอกาสได้บอกใครสักคนหรือบอกผ่านทางรายการไหนรายการหนึ่งหนูก็อยากบอกแบบนี้แหละค่ะอืมเพราะหนูคิดว่ามันดีแล้วแล้วส่วนอีกสามตำแหน่งนั้นก็อ่าเอาไว้ให้ประชาชนเลือกมาจริงๆค่ะอืมนี่แหละค่ะหนูก็อยากให้มันมีแบบนี้เพราะถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็มีไปเถอะ
อืม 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 อ่า
อืม
อ๋อประมาณนี้
ใช่ค่ะ
นี่เดี๋ยวให้ตากล้องมาเจาะไอ้นี่หน่อย เป็นตะแซบลายเนาะเออ
เนี่ยตัวนี้อร่อยมากเลยห่อหมกทะเล
คุยไปกินไปแม่งรายการหาอะไรวะ
ได้
นี่ ประมาณนี้อู้
แมง แมงวันมาแล้ว
น่ากินมากเลย โอ้ตาแซบแท้นอ แล้วถ้า ได้เป็น นักการเมืองแบบเต็มตัวก็คือไม่เอานายกอบตดีกว่า นายกเรียกอบตนี่คือนักการเมืองท้องถิ่นไหม
ใช่ใช่ค่ะท้องถิ่นเหมือนกัน
เออเขาเรียกว่านักการเมืองท้องถิ่นแล้วถ้าสสคือนักการเมืองอะไร
อ่าสสนี่จะเป็น นักการเมืองแบบถ้าถ้าในความเข้าใจของหนูก็คือแบบนักการเมืองแบบระดับประเทศเลย
เออ เออเอาใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ถูก
แล้วถ้าเราได้เป็นนักการเมืองแบบจริงๆระดับประเทศเป็นสสเนี่ยเราจะทำอะไรเพื่อสังคมอันดับแรกจะช่วยชาวบ้านจะช่วยประชาชนยังไงอะ
อันดับแรกนะพี่หนูก็อยากอยากอยากได้คนที่ลงพื้นที่จริงๆแล้วก็ไปถามปัญหาของประชาชนจริงๆถามปัญหาของชุมชนจริงๆ
อืม อืม อืม
แล้วก็ปัญหาตอนนั้นขึ้นไปแก้ไข อืมมีเยอะแยะมากเลยนะครับปัญปัญหาที่ที่พบในท้องถิ่นหรือว่าในตัวไหนน่ะคือหนูอยากได้ อยากได้ที่เขาลงพื้นที่จริงๆไม่ใช่แบบรอแต่ประชุมรอแต่ประชุมอะไรแบบเนี้ยมันมันก็แบบไปเปิดงานไปงานศพไปเปิดงานนู่นอย่างนี้แบบมันมันมันหมดสมัยแล้วค่ะอืม
อืม อืม
อยากอยากให้เป็นแบบ เอาปัญหาในท้องถิ่นของเราจริงๆขึ้นไปแก้ไขดีกว่า
อืม
อืม
อืมประมาณนั้น
ใช่ครับ
พี่ดูทีวีเห็นว่าออกทุกช่องเลย
ใช่ครับ
ทำไมได้ไปบวกกับ เขาเรียกว่าอะไรปลัดน่ะทำไมกล้า
อืมอุ๊ยออกได้เหรอ อ่าคือ
ก็ก็มันออกทีวีไปแล้วไง
คือหนูหนูไม่ได้จะบวก
มันจะออกมาได้ยังไงก็มันออกข่าวทุกช่อง ถูกไหม
อ่า
เออที่เราได้ไป
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะว่าพาดพิงอีกเดี๋ยวหนูจะโดนหมายอีกพี่เดี๋ยวหนูจะโดนหมายอีก
มีปากมีเสียง อืมโดนอีก อืม
อ่าคือจริงๆแล้วส่วนตัวน่ะหนูไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับท่านปลัดเลยเพราะว่า
อ๋อ
หนูไม่ได้เกี่ยวข้องกับตรงนั้นแต่เขายื่นญัตติเข้ามาว่าจะมีการซื้อเก้าอี้
อืม เออ
หนูก็ไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้ซื้อหนูให้ซื้อแต่ว่าให้ซื้อในราคาที่พอเหมาะเพราะหนูมองเห็นว่าปัญหาของชุมชนน่ะยังไม่ได้รับการแก้ไขเลย
อืม
ก็เหมือนที่หนูพูดแหละค่ะแบบชาวบ้านยัง ถนนขาดก็ยังไม่มีดินยังไม่มีรถอะไรไปดูแลไปแก้ไข
ตัวละเท่าไหร่ได้เป็นข่าวตัวละหมื่น
ใช่ค่ะ
เก้าพันไหมหมื่นอ่ะ
หมื่นก็คือเขาของบมาหมื่นหนึ่ง
อืม
ใช่ค่ะแต่หนูก็เลยบอกว่าถ้าเกิดมันตัวละสามพันสี่พันก็ตั้งสามพันสี่พันเถอะอย่าตั้งมาหมื่นหนึ่ง
อ่าอ๋อ
อ่า หนูก็ความหมายของหนูคือมีแค่นี้ค่ะแล้วหนูก็ไม่ไม่ได้คิดจะบวกกับใครเพราะวันนั้นเป็นการเอางบประมาณเข้ามาในที่ประชุมว่าเรา
แต่วันนั้นแบบน่ากลัวมากนะเหมือน
เออ พี่เข้าใจไหมแบบ หนูแบกความความหวังของชาวบ้านไว้เยอะมาก
<laughs> อ่า
ปัญหาของชาวบ้านหนูแบกไว้เยอะมากแล้วพอหนูเสนอเข้าไปกับไม่มีใคร
อืม
มาสนใจกับไม่มีใครมาแก้ไขหนูก็เลยเป็นแบบมีความรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วทำไม ทำไมเรื่องแค่เก้าอี้ตัวนี้ทำไมมันเอาเข้าสภาเร็วจังทั้งทั้งที่ความเดือดร้อนของปัญปัญหาของประชาชนน่ะแทนที่จะมาก่อนแล้ววันนั้นเปิดประชุมวิสามัญประชุมวิสามัญนี่คือความเดือดร้อนเร่งด่วนของประชาชนนะคะเออหนูก็เลยมีความรู้สึกว่าต้องพูดแรงหน่อยนิดนึงแต่ในใจหนูไม่ได้มีอะไรค่ะ
อืม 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 ไม่ได้เอาง่ายๆเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้โกรธกัน
อืม เพราะ ใช่ ถูกต้องค่ะเป็นเพียงใช่ค่ะพูดตามเนื้องานเฉยๆไม่ไม่ไม่ได้มีว่าจะไปบวกกับใครไม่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 ได้มีว่าจะไปเก่งกว่าใครอะไรเพราะหนูก็ไม่เก่งหนูก็เรียนรู้เหมือนกัน
อืมเราก็พูดตามเนื้องาน อ่า อืม
อืมแต่ว่าหนูต้องมาทำหน้าที่ตรงนี้ให้มันดีที่สุดเพราะว่าปัญหาชาวบ้านยังเยอะยังไม่ได้รับการแก้ไขหนูก็ต้อง อ่าเอาตัวนี้ขึ้นมาก่อน
แล้วแล้วสอทอเนี่ยมัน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 คืออะไรอ่ะอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะสอทอคืออะไรอยากให้อธิบายความหมายเนี่ย เผื่อ เอฟ ซี เขาไม่รู้อ่ะอ่ะอย่างนายกอบตเนี่ยเลือกตั้งแต่ว่ารองนายกเนี่ยแต่งตั้ง
แต่งตั้งใช่
นายกสามารถปลดได้ถูกไหม
ใช่
อ่าแต่แต่ถ้าเราจะปลดนักการเมืองที่ผ่านการเลือกตั้งอ่ะมันจะต้องมีกลไกเยอะเนาะมันมันมันจะสั่งปลดเลยไม่ได้มันก็ต้องตรวจสอบกระทำความผิดจริงเนาะ
เยอะ ใช่ค่ะ
แล้วสอทอ่ะเขาแต่งตั้งไหม
อ่าสทคือประชาชนเลือกมาค่ะ
อ่า เขาเลือกยังไงเหมือนผู้ใหญ่บ้านอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะเหมือนผู้ใหญ่บ้านเหมือนนายกทั่วไปเลยค่ะใช่
อ๋อ อืมประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
อืม
แล้วอนาคตเนี่ยเราจะทำอะไรต่อไปยังจะลงการเมืองอยู่ไหมยังจะอยู่ในตำแหน่งสทไหมหรือสี่ปีหมดวาระหรือเป็นสทแล้วเป็นตลอดเกษียณ
อ๋อสทนี่คือสี่ปีหมดวาระค่ะอ่านักการเมืองนี่สี่ปีหมดวาระ
อ๋อ จะต่อไหมจะสมัครใหม่ไหมหรือ
อ่าอันนี้เดี๋ยวเอาเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าค่ะ
อ่าเรื่องของอนาคตเนาะ
เพราะว่ายัง
อืม
มันไม่มีอะไรแน่นอนนะพี่เนาะอนาคตแบบเออถ้าเกิดหนูบอกไปวันนี้เออหนูจะต่อแต่
อืม
วันดีคืนดีหนูอาจได้ผัวฝรั่งอะไรแบบนี้เออหนูอาจจะไปอยู่กับผัวฝรั่งอยู่เมืองนอกก็เดี๋ยวก็จะมาลุมด่าหนูอีก
<laughs> อืม เออ
เออหนูก็เลยว่า
ว่าเออถ้าไหนมึงเคยพูดว่ามึงจะลงว่าทำไมมึงไม่ลงอ่าโอเค
ใช่ ถูกต้องหนูก็เลยปล่อยเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า
อ่าโอเคโอเคอ่าอันนี้เข้าใจละ
อืม ค่ะ
และสุดท้ายเลย อยากฝากอะไรกับ แฟนๆ เอฟ ซี เรื่องอะไรก็ได้ทัศนคติเรื่องการเมืองหรือเรื่องการใช้ชีวิตการทำธุรกิจขายครีมที่เราเคยผ่านมาอ่าลองบอกแฟนๆหน่อย
ค่ะ ก็อยากฝาก เอฟ ซี ไว้นะคะก็ขอให้แบบยังรักกันเหมือนเดิมถึงแม้วันหนึ่งจะไม่ได้อยู่ในจุด นักการเมืองแต่ก็จะทำดีเพื่อประเทศชาติเพื่อชุมชนเพื่อสังคมเราต่อไปค่ะไม่ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็จะทำดีไปตลอดค่ะก็จะดูแลลงไปดูแลชุมชนเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าไม่ไม่อยากให้มองว่าต้องเป็นนักการเมืองแล้วจะทำดีไม่ใช่ค่ะทุกอาชีพทุกตำแหน่งทุกทุกอย่างคือสามารถทำเพื่อบ้านเมืองได้สามารถทำเพื่อประเทศชาติได้ทำให้มันน่าอยู่ขึ้น
อืม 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 อืมประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
โอเคนะครับผมก็ไม่ได้มีคำถามอะไรจริงชวนมากินข้าวเฉยก็มาถ่ายรายการเล่นสำหรับรายการเคลียร์ทุกคำถามตอบทุกประเด็นนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ อ่ะกิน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 เลยกินเลย
มาชวนพี่เข้ามาด้วย
มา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 
ชวนพี่เข้ามาด้วย
อร่อยเลยแซ่บๆกินข้าวดีกว่าคุยเรื่องพวกนี้มันเครียด รายการตลกกูเลยเป็นรายการเครียดไปเลย พอได้แล้วมั้งตากล้องอ่ะเฮ้ย